แน่นอนครับถ้าจะแก้วิกฤตถ้าจะทำให้การบริหารงบประมาณเป็นไปด้วยดีเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นกองปัญหาของประเทศ ผมใช้ว่ากองปัญหานะครับ กองปัญหาของประเทศ ถ้าต้องการแก้ไขอันแรกสุดครับต้องเปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยนฮะ เปลี่ยนผู้นำท่านนี้ จะเปลี่ยนด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่าจะมีการพาประเทศพ้นวิกฤตได้ จากผู้นำคนใหม่หรือยุคใหม่ต่อไป การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี งบประมาณก้อนนี้แหละครับ จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าสามารถเปลี่ยนได้ ถ้า ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรานะครับเห็นพ้องต้องกันว่ามันจำเป็นจริงๆนะต้องเปลี่ยนก็ลงมติไม่รับหลักการแค่นั้นเองครับ ผมเชื่อมั่นว่าท่านนายกรัฐมนตรีมีจิตสำนึกนะครับที่จะรับผิดชอบ ในสิ่งที่ท่านไม่สามารถบริหารประเทศชาติต่อไปได้เพราะท่านไม่มีเม็ดเงินมาบริหารประเทศกฎหมายสำคัญไม่ผ่าน สองอย่างครับท่านจะตัดสินใจได้ยุบสภาก็ลาออก ยุบสภาก็ลาออก ท่านประธานที่เคารพ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ กราบเรียนท่านประธาน ตัวนายกรัฐมนตรีขาดความรู้ความสามารถรัฐบาลหมดสภาพ ใช้ การพิจารณาร่างพระราชงบประมาณรายจ่ายประจำปีลงมตินะครับไม่อนุญาตให้บริหารงบประมาณเราก็สามารถเปลี่ยนผู้นำได้ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ฝ่ายค้านเรา มาพินิจพิเคราะห์อย่างลึกซึ้งรายละเอียดว่าอ้าวเฮ้ย กลับขออภัยท่านประธานครับ อ้าวนี่เราจะต้องเป็นผู้ใช้งบประมาณต่อไปนี่ เราก็เลยจำเป็นต้องดูอย่างรายละเอียดครับ ดูอย่างละเอียดแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยให้งบประมาณก้อนนี้ไปเนี่ยมันเป็นกับดักการบริหารงานของพวกเราต่อไปในอนาคตเลย เหมือนซ่อนรูปเอาไว้ มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าเราอยากจะจัดงบใหม่ก็เลยไม่รับงบประมาณ จากรัฐบาลที่หมดสภาพ มีแต่ทางตันในการจัดงบประมาณ จัดงบแบบสิ้นหวัง ส่อโกง ส่อเอาไปเอื้อประโยชน์ เราจึงรับงบประมาณฉบับนี้ไม่ได้ ให้มันตกไปพร้อมกับ รัฐบาลครับ ให้มันตกไปพร้อมกับรัฐบาลเราจะได้เปลี่ยนรัฐบาลกันใหม่ พี่น้องประชาชนจะได้มีความสุข สรุปสุดท้ายนะครับถ้างบประมาณฉบับนี้ไม่ผ่านชั้นรับหลักการ ท่านจะเป็นผู้คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ท่านไม่เชื่อผมใช่ไหมครับ ไม่เชื่อท่านลองทำดู พี่น้องประชาชนไปบอกว่าขอบคุณท่านนายกยังมีกระจิตกระใจคืนความสุขให้เราบ้างหลังจากที่เราชอกช้ำมาแปดปี รีบทำเถอะครับ สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลที่เคารพครับ หรือสมาชิกที่เป็นกลางอยู่ขณะนี้นะถ้าได้ฟังคำอภิปรายของผมโปรดมาช่วยกันครับ ในการที่จะลงมติไม่รับร่างพระราชงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีหกหกเพื่อสร้างโอกาสสร้างอนาคตสร้างความหวังให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราในต่อไปครับขอบพระคุณท่านประธานครับ